สวัสดีค่ะ ช่วงปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ เราก็ยังคงไปติดตามกันต่อกับงานเวทีสัมมนา เรื่องพลังงาน Petroleum ในมิติสิทธิมนุษยชน เพื่อคืนความสุขสู่ประชาชน โดยในวันนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของวิทยากรทั้งสี่ท่าน โดยเริ่มที่รองศาสตราจารย์วิวัฒน์ชัยอัฏฐากร คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ซึ่งจะมีแนวความคิดอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
จากที่ได้นำเสนอมาข้างต้นนี่ ปัญหาที่ต้องแก้ไขคือกฎหมายและระบบ ผมจะขอเสนอทางออกเร็วๆเลยนะฮะโดยเวลาที่จำกัดเนี่ย ต้นเหตุอยู่ตรงไหนต้องแก้ที่ต้นเหตุ แล้วต้องเคารพประชาชนบ้าง อย่ามองข้ามหัวประชาชน หนึ่งครับกำหนดในรัฐธรรมนูญใหม่เลยตอนนี้กำลังจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วกำหนดให้ชัดเจนลงไปเลยครับว่า ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึง Petroleum ทั้งบนบกและในทะเลเป็นของประชาชนไทย รัฐจะเป็นผู้ควบคุมและจะนำขึ้นมาใช้ประโยชน์เพื่อบำรุงความสุขและความอยู่ดีกินดีของประชาชนไทยอย่างสูงสุดเท่านั้น สอง ยกร่างกฎหมาย Petroleum ฉบับใหม่ขึ้นแทนฉบับเก่า ยกเลิกพรบ Petroleum สองห้าหนึ่งสี่และกฎหมายฉบับอื่น ที่เป็นอุปสรรคกีดกันการเข้าถึงการพัฒนาและดูแลชีวิต และยังมีผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเป็นเช่นนี้ประการที่สี่ก็คือต้องหยุด การเปิดสัมปทานรอบที่ยี่สิบเอ็ดเอาไว้ก่อน รอให้รัฐจัดระบบใหม่ใช้กฎกติกาใหม่กติกาใหม่ก่อนเปิดระบบใหม่ ประการที่ห้าครับ เราพูดด้านเดียว ในทางเศรษฐกิจเราต้องพูดระยะยาวครับไม่ใช่มีแค่วันนี้ เราต้องบอกว่าต้องปฏิรูปเศรษฐกิจไทยครั้งใหญ่ครับ เราไม่ใช่พูดแค่เล็กๆน้อยๆไม่ใช่ตัวบ้านเราต้องพูดถึง รากฐานของบ้านต้องพูดถึงเสาเข็มเราพูดต้องพูดแบบบ้าน ไม่ใช่มาแก้หน้าต่างหน้าเติงอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เพราะมันถึงเวลาแล้วครับโลกมันเปลี่ยนแปลงเยอะแล้ว ดังนั้นครับปฏิรูปเศรษฐกิจไทยในกรอบคิดเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อใช้พลังงานในอัตราสมเหตุสมผลให้เกิดดุลยภาพ การเติบโตกับการดูแลธรรมชาติ ประการที่แปดผมก็เน้นอีกทีนะครับ เราต้องมีเข็มมุ่งให้ชัดว่า หุ้นพลังงานต้องเป็นของรัฐไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตามประเทศประเภทที่จะวางไว้ ท่านทั้งหลายครับ เราเป็นประเทศเล็ก เรามีเทคโนโลยีระดับที่อาจจะน้อยกว่าประเทศอื่น เรามีกำลังทหารแต่ยังว่าแต่เราต้องใช้หลักของความเป็นมิตรกับทุกประเทศครับ เราต้องเปิดบริบทในความคิดใหม่ในการที่อยู่รอดได้ครับ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนการดำเนินนโยบายต่างประเทศต่างๆเท่านั้นและประการต่อมาครับอาจจะเป็นอันที่สิบหรือสิบเอ็ดแล้วผมจำข้อไม่ได้แล้ว จัดหาบริษัทมืออาชีพระดับโลกสำรวจแหล่ง Petroleum ให้รู้ชัดเจนเลยครับมีเท่าไหร่เหลือแน่ ท่านผู้มีเกียรติครับประเทศเล็กๆกว่าเราอย่างกัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยเขายังจ้างมืออาชีพระดับโลกมาสำรวจเลยครับแล้วทำไมเราไม่ทำครับแล้วเราจะรอรับรายงานตัวเลขจากระบบสัมปทานที่เขาบอกตัวเลขครับในทางวิชาการต้อง หนึ่งข้อมูลถูกต้องไหมสองข้อมูลเพียงพอไหมสามมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ดังนั้นผมเสนอให้จัดหาบริษัทมืออาชีพระดับโลกสำรวจแหล่ง Petroleum ทั้งหมดเลยครับว่ามันเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
มีอยู่ สองสาม ประเด็นที่ขอชี้แจงนะครับ คือ ก่อนอื่นเลย ระบบสัมปทานนะครับในอาเซียนก็โอเคประเทศไทยใช้บรูไนใช้ พอบอกว่าไปเทียบกับประเทศ หาว่าไปเทียบกับประเทศตะวันตกซึ่ง พัฒนาแล้วแล้วเพราะนั้นแต่ก็คือทิ้งไว้เฉยว่า ระบบเนี่ยมันก็มีอยู่ สองสาม ระบบอย่างที่ว่าคือจ้างผลิต แบ่งปันผลผลิตแล้วก็ระบบสัมปทานซึ่งประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่ใช้ระบบสัมปทานหลายๆประเทศก็ใช้นะครับแต่ที่เมื่อกี้พูดถึงประเทศ สหรัฐอเมริกาจริงๆผมเพิ่มอีกเลยก็ได้แคนาดาด้วยนะครับออสเตรเลียด้วยที่เขาให้เจ้าของที่นะครับ เป็นเจ้าของทรัพยากร เนื่องจากว่าผมต้องเรียนตรงนี้นะครับว่าอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนแต่ต้องบอกว่าประเทศอเมริกาแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยเป็นระบบ พันธรัฐมลรัฐแล้วเขาให้ให้เจ้าของที่เป็นกฎหมายดั้งเดิมตั้งแต่ตั้งประเทศเขาเจ้าของที่เป็นเจ้าของทรัพยากร เพราะฉะนั้นสัมปทานเนี่ยจึงให้รัฐ เป็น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 ผู้ให้เราให้สิทธิ์เขาในการสำรวจนะครับตรงนี้หลายคนบอกว่าประเทศไทยไม่เคยสำรวจเลย สำรวจมาแล้วยี่สิบรอบนะครับใช่ครับเราให้สิทธิ์ นะครับในการสำรวจ เข้าไปสำรวจแต่ข้อมูลทุกข้อมูลต้องส่งให้กับเรานะครับพรบ Petroleum ตามมาตราเจ็ดสิบหกบอกให้ส่งข้อมูลนะครับรายงานการสำรวจต่างๆที่กรมทรัพยากรธรรมชาติมีต้องมีศูนย์ข้อมูลอยู่ที่ระยองด้วยซ้ำเพื่อเก็บข้อมูลเป็นคลังเพราะฉะนั้นข้อมูลที่บริษัทผู้รับสัมปทานสำรวจเป็นข้อมูลที่กรมทรัพยากรธรรมชาติได้รับหมดนะครับข้อมูลการผลิตส่งเป็นรายวัน นะครับแล้วเมื่อกี้ก็พูดจริงๆก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับว่าเพราะว่ามีบอกว่า ระบบสัมปทานเนี่ยไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าในมาตราต่างๆเนี่ยบอกอยู่ชัดๆนะครับว่าการขออนุญาตต่างๆต้องมาขออนุญาตหน่วยงานราชการกำกับดูแลนะครับเจอปิด หลุมสำรวจเจาะต้องรายงานเจอปิโตรเลียมต้องรายงานนะครับแล้วก่อนจะผลิตได้ต้องมาวิเคราะห์ว่าคุ้มค่าเชิงพาณิชย์ไหมจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ต้องรายงาน นะครับแล้วพอผลิตแล้วต้องรายงานข้อมูล นะฮะปริมาณการผลิตการขายได้รับการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับที่บอกว่าขาย เอกชนเป็นคนขาย เราให้เขาขายแทนเฉยๆครับเพราะว่า เขาจะขายที่ไหนเราก็รู้อย่างแก๊สธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยที่ผลิตได้ในประเทศไทยใช้ในประเทศครับไม่ได้ส่งออกไปต่างประเทศที่ไหนเลย แก๊สก็เดินท่อขึ้นมาใช้อยู่ภายในประเทศใช้เป็นผลิตไฟฟ้านะครับ น้ำมันดิบใช่ครับเคยมีส่งออกซึ่งกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็เปิดเผยตัวเลขเองว่ามีการส่งออก แล้วจริงๆไม่ยังยังไม่ต้องถึงขนาดใช้กฎหมายเลย ไม่ต้องใช้มาตราหกสิบเอ็ดที่ว่าห้ามส่งออก แค่เป็นนโยบายแล้วก็ไปคุยกับบริษัทผู้รับสัมปทานทุกรายเขาก็ยินดีปฏิบัติตามไม่ส่งออกเพราะฉะนั้นถามว่ากำกับดูแลอยู่ไหมกำกับดูแลแล้วถามว่าเราอยากจะเอา Petroleum มาบริหารเองได้ไหมได้กฎหมาย Petroleum บอกว่าเราสามารถจะเก็บค่าภาคหลวงเป็น เป็น Petroleum ได้นะครับแต่ว่า นะครับ ผมเคยไปศึกษาด้วยว่าการเก็บเป็น Petroleum เนี่ยถ้าเก็บเป็นน้ำมันดิบเนี่ยจะต้องทำยังไง ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดจะเก็บเป็น Petroleum ปุ๊บนะครับเราก็จะต้องมีเรือไปรับหรือว่ามีรถขนส่งไปรับ Petroleum ที่ผลิตได้ นะครับเสร็จแล้วก็เอามาเอาถังมาเก็บแล้วก็ประกาศขาย แล้วเราก็ต้องดำเนินการตรงนี้ก็ต้องมีมีมีการดำเนินการนะครับเมื่อคำนวณแล้ว นะครับเราก็รู้สึกว่าการดำเนินการตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่คุ้มค่ากับการดำเนินงานเราก็เลยไม่ได้ดำเนินการเก็บ Petroleum เป็นค่าภาคหลวงแต่ถ้าจะดำเนินการมีมาตรการให้ทำได้ ก็นะครับก็ยืนยันว่าการดำเนินการเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นระบบไหนก็ตามก็คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของหลายๆฝ่ายโดยสุดท้ายก็ต้องเป็นของรัฐบาลซึ่งก็เป็นเป็นผู้มีอำนาจเต็มนะครับก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนทุกทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เราพูดอยู่สองประเด็นนะครับ ประเด็นที่เราพูดอยู่สองประเด็น ว่าการขณะที่ประเทศไทยผลิตน้ำมันดิบ ไม่พอใช้ในประเทศและต้องมีการนำเข้าเป็นจำนวนมากก็คือว่าน้ำมันดิบที่เราผลิตได้นั้นอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะครับของ ความต้องการใช้ในประเทศไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นหรือว่าจะเป็นการใช้เต็มที่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่นิยามกันเนี่ยนะครับ อันนั้นเป็นผลของการที่เราไม่มีกรรมสิทธิ์เพราะเป็นเรื่องของระบบสัมปทาน ดังนั้น เราจึงอยากมีระบบ production sharing contract หรือระบบแบ่งปันผลผลิต เพื่อเราได้ควบคุมจะได้ไม่มีการส่งออก นะครับ อันนั้นเราเชื่อในตรงนั้น เราพยายามได้รับข้อมูลในรูปแบบนั้นมาตลอด สไลด์นี้ผมขอโชว์นะครับในชุดนี้ว่าความเชื่อนั้น ไม่น่าอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง กราฟนี้แสดงให้เห็นถึงปริมาณการผลิต น้ำมันดิบนะครับในประเทศอาเซียน ครับที่มีการผลิต เริ่มจาก อินโดนีเซียนะครับเกือบล้านบาร์เรล มาเลเซียห้าแสนกว่านะครับเวียดนามสามแสนกว่าบาร์เรลต่อวันนะครับบรูไนแสนสี่หมื่นหกเมืองไทยแสนสามหมื่นสองนี่ตัวเลขของปีสองห้าห้าสี่
ใช่ค่ะ มองไม่เห็น
นะครับ ตัวเลขพวกนี้ตรวจสอบได้นะครับยืนยันได้นะครับเอาอันต่อไปเลยครับเร็วๆ ปริมาณนั้นทุกประเทศ ส่งออก
ค่ะ
มาเลเซียเวียดนามบรูไนและอินโดนีเซียส่งออกเมืองไทยก็ส่งออกด้วยนะครับ สามหมื่นสองพัน บาร์เรล นะครับอินโดนีเซียส่งออกหลายแสนมาเลเซียส่งออกหลายแสนสองแสนกว่านะครับในส่วนนั้นเวียดนามก็ส่งออก ทุกคนส่งออกหมด นะครับ และไปดูสิว่าเขาใช้โรงกลั่นน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันในประเทศเขามีไหม สายต่อนะครับ ประเทศไทยมีการใช้น้ำมันดิบในการกลั่นอยู่ประมาณ เก้าแสน บาร์เรลนะครับไม่รวมคอนเดนเซต ประเทศอื่นๆก็มีนะครับบรูไนเล็กนิดเดียวนะครับเพราะเขาประชากรน้อยเวียดนามมีอยู่แสนสามนะครับ ของมาเลเซียก็มีโรงกลั่น นะครับจะดูว่าหลังจากส่งออกปริมาณผลิตหลังจากส่งออกแล้วไม่เพียงพอกับการกลั่นในประเทศ รวมทั้งของเวียดนามของเอ่อของโทษของมาเลเซียของอินโดนีของอินโดนีเซีย น้ำมันดิบที่เหลือหลังจากส่งออกผลิตเองส่งออกเหลือไม่เพียงพอกับการกลั่นในประเทศเขาทำอย่างไรเขาไปนำเข้าครับ ฉะนั้นความเชื่อว่าถ้าเผื่อเป็น พี เอส ซี ซึ่งมาเลเซียอินโดนีเซียเป็น พี เอส ซี แล้วจะไม่มีการส่งออกแล้วจะใช้น้ำมันดิบในผลิตในประเทศใช้ในประเทศเพื่อประโยชน์ของประชาชนล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นความเชื่อที่ไม่สะท้อนข้อเท็จจริงครับ ผมเรียนแค่นี้ต้องเอาข้อมูลนี้มาดู ฉะนั้นอย่าให้ใครมา ให้เราพยายามเชื่อในตรงนั้น
ก่อนอื่นที่ผมจะเข้าเรื่องเนี่ยแหมผมติดใจท่านอาจารย์สิริจังเลย ที่ท่านพูดเรื่องเมื่อกี้ครับ เรื่องบอกว่าประเทศที่แบ่งปันผลผลิตเขาก็ส่งออกนะ ผมเห็นด้วย เขาก็ส่งออก นะครับ ผมไปเปโตรนัสเขาก็ส่งออก แต่ส่งออกกับนำเข้ามันกระเป๋าเดียวกัน ฟังฟังผมดีๆนะครับความหมายเนี่ย ด้วยความที่น้ำมันในอ่าวไทยเนี่ยนะครับน้ำมันในอ่าวไทยนะค่า เอ พี ไอ หรือค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันสูงสูงเนี่ยก็คือน้ำมันมันเบานะครับเป็น Product เบาได้น้ำมันเบนซินดีเซลเยอะอะไรก็ตามเนี่ย มันราคาดีกว่าน้ำมันในตะวันออกกลางพอสมควร ดังนั้นเปโตรนัสก็ส่งตรงนี้ออกไปส่งออกไปหนึ่งบาร์เรลกลับมาอาจจะได้มากกว่านั้นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์เรลยิ่งส่งออกยิ่งได้ ถูกนะครับ แต่ของเราสมมุติว่าบริษัทกส่งออกอ่ะจะเป็นบริษัทอะไรก็ตามบริษัทฝรั่งกส่งออกเงินเข้ากระเป๋าบริษัทกปตท.ไปนำเข้ามาให้คนไทยใช้มันก็คนละกระเป๋ากันนะครับ ดังนั้นการส่งออกที่ได้กำไรจากน้ำมันคุณภาพดีในอ่าวไทยก็ตกแก่ผู้รับสัมปทานไปจบ นะครับ ดังนั้นการส่งออกของอาเซียนที่เขาส่งกันเนี่ย ที่เขาใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยนะครับ มันส่งออกไปด้วยเปโตรนัสแล้วก็กลับมาด้วยเปโตรนัสดังนั้นจึงได้ Petroleum มากกว่าเดิม นั้นจึงเป็นผลประโยชน์ของประเทศ ส่วนที่เอกชนเอาไปเขาก็เอาไปก็เรื่องของเขาแต่ส่วนที่รัฐได้เขารัฐเขาบริหารแบบนี้ก็ถูกต้องแล้ว มันไม่ได้ผิดตรงไหนแต่ของเรามันคนละกระเป๋าหมดเพราะกรรมสิทธิ์มันไม่ใช่ของเราคนส่งออกก็คนหนึ่งเอากำไรไปคนนำเข้าก็คนหนึ่งเราก็รับภาระมา ฉะนั้นทีนี้มาถึงสิทธิการจัดสรรทรัพยากร เมื่อมันเป็นของเขา การจัดสรรเป็นของใครก็ย่อมเป็นของเอกชนถูกไหมครับในระบบสัมปทาน ดังนั้นวันนี้มีการส่งออก Petroleum นะครับที่อ้างว่าคุณภาพไม่ดีต้องส่งออกเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องกับมันเป็นเรื่องสิทธิของเขาที่เขาจะส่งออก ก็กรรมสิทธิ์เป็นของเขาก็ก็ในพรบก็เขียนอย่างนั้น เอ่อ Petroleum ดีไม่ดีผมย้ำอีกทีนะดูที่ค่า เอ พี ไอ นะค่าความถ่วงจำเพาะถ้ามันเบาเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำมันเบาเยอะมันก็แพง นะครับซึ่งน้ำมันที่ส่งออกส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนั้นน้ำมันบนบกของเราแย่กว่าส่วนใหญ่ก็เราก็ใช้ในประเทศนะครับ น้ำมันในทะเลที่ดีกว่าก็ส่วนก็บางส่วนก็ถูกส่งออกไป ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเรากำหนดเข็มทิศไว้เช่นนั้น นะครับกำหนดเข็มเข็มทิศไว้เช่นนั้น เอาละ มันพูดไปก็ยาวไป นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วผมผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้เรามีความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับในขณะที่สัมปทานเนี่ย มันเป็นความรู้ของเขาเราต้องพึ่งพิงเขาไปตลอดนะครับอันนี้ต้องรู้ไว้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเห็น ในอนาคต ผมคิดว่าสมบัติของชาติเนี่ย มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะลอยอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ วันนี้เนี่ยอยู่ที่ผู้จัดการมรดกข้างผมนี่แหละนะครับ ผู้จัดการมรดกบอกว่าแล้วแต่เราจริงๆท่านก็เปิดทางนะท่านบอกแล้วแต่เราแต่วันนี้เนี่ยระบบสัมปทานเนี่ยเอกชนเข้าสวมสิทธิ์ของคนทั้งประเทศและน้ำมันน้ำมันดิบและก๊าซทั้งหมดก็ตกเป็นของเอกชน วันนี้เราบอกว่าเราเอาระบบใหม่ได้ไหมที่เป็นแบ่งปันผลผลิตที่รัฐถือกรรมสิทธิ์ รัฐหมายถึงบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยนะครับถือกรรมสิทธิ์แทนประชาชนคนไทยแล้วได้ก๊าซและน้ำมันดิบมาแทนที่จะได้เงินค่าภาคหลวงและภาษี เอาก๊าซและน้ำมันดิบมา ถ้าใช้ก็ใช้ไปถ้าไม่ใช้ก็ขายก็ได้เงินอยู่ดี นะครับระบบนี้ต่างหากคือเป็นสิ่งที่พวกเราถามหาว่ามันจะดีกว่าระบบเดิมไหม
เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการ Wisdom Talk คืนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความรุนแรงในครอบครัวตอนจบ เรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่จะร่วมคิด ร่วมตั้งคำถาม แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาในสังคมไทยไปกับเราค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พวกเราทุกคนทีมงานและดิฉันนานุวรรณ จิรนันทวัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ